งัดถังงัดพี่น้องจ๋า มันบ่มี นัดเอามาแต่ตะกร้าซ้ำนี่บ่ฮู้ว่าผักกูดมันสิหลายออกขนาดนี้เนาะ เบิ่งแหน่บ่มีหม่องสิใส่แล้วนัดก็ยัดเอานี่แหล้วเอา ยัดยัดจังซี่ ยัดข้างนี้คือสิได้อยู่ดอกเนาะ <laughs> ตาเสียดายบ่ได้เอากระสอบมานำพี่น้องจ๋า คันเอากระสอบมานำนี่ก็สิดีอยู่ดอก สิได้หลายอยู่ ก็สิได้มันเก็บแม้แต่ว่า มันหลายมันสิเข้าได้บ่บัดนี้เบิ่งแหน่สวดอุปุอีปีโลจ้าพุ่นน่ะมันกำลังเกิดขึ้นมาใหม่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 แหมโอ้ยน่าตื่นเต้น หลายโพดเป็นล่ำเป็นเหลือจ้ะ อันที่ว่าเห็นใบนี่คือเขาสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้นัดพามาเก็บผักกูดอีกแล้วจ้า ช่วงนี้มื้อนี้บ่คนผักกูดจ้าถ้าบ่เก็บเดี๋ยวมันจะเป็นใบแก่ก่อนเฮาเนาะ แล้วก็มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง แดดดีมื้อนี้ อุ่นๆเลยจ้ะ พาออกมาตากแดดเนาะ มาหาผักป่า เริ่มป่งขึ้นมาหลายขึ้นมาจักหน่อยแล้วจ้ะ แล้วก็เทิงเขาน่ะจะมีผัก อ่าเส้นใหม่ เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆ ให้นัดหยุดหลายมื้อนะสิพาขึ้นเขาไปเก็บเส้นใหม่กันจ้ะ แต่มื้อนี้เฮามาเก็บผักกูดอีกแล้วจ้ะ บ่ทันได้คักปานใด ต้องย่างหาเอาจ้ะ เดี๋ยวเฮาย่างไปแถวตรงนู้นเนาะ ข้างๆลำคลองไอ้คลองน้ำใหญ่บักขนาดขนาดเลยจ้ะ เก็บทุกมื้อเลยจ้ะ ผักกูด มันอ่อนเนาะ เก็บไปมื้อนี้สิเก็บไปฝากพี่รัฐสาวพิษณุโลก in Japan เนาะจ้ะ น่าจะเก็บไปฝากพี่รัฐจะบอกว่าจะเอาไปให้พี่รัฐกิน ก็เลยมาเก็บผักกูดให้พี่รัฐจ้ะมื้อนี้บ่ได้เก็บให้เจ้าของเด้ <laughs> เพราะว่ากินทุกมื้อแล้วจ้ะหลายโพด แต่ว่ามักเก็บจ้ะ มันขนาด นี่พอแล้วจ้า อุปุอิปิ นี่งามมากเลย งาม งามแห้งก่อนนี่มึงเนี่ยเป็นปุ่มหนึ่งเลยจ้ะ ถ้าหมดกินได้บ่เหลือจ้ะเฮาก็สิหักคือเก่าจ้ะโอ้น่ะ ฟังเสียงจ้ะพี่น้องจ้ะ ฟังเสียง โอ้ยกรอบแห้งว่ะน่ะ กรอบบักคักเลย กรอบสุดๆเลยจ้ะ หักมันจ้ะนี่หักมัน หักหมดทุกอันเลยจ้ะ นี่เอาแบบว่าบ่ให้เหลือเลย เอาแต่ตอไว้ให้เขาป่งขึ้นมาใหม่ มันป่งขึ้นมาใหม่จ้ะ กอเดียวเด้นี่ งามแห้ง พี่น้องจ๋า กรอบบักขนาดเลย ตอนนี้ก็สวยจ้า ว้า ตรงนี้ขึ้นใบ ขึ้นขึ้นใบกับมดเลยจ้ะ นี่ สูงบักขนาดเลย เก็บบ่แบบนี้ เอาเอาไว้ให้มันเป็นใบกันเนาะน่าจะเลือกเอากลุ่มๆงามๆกัน น่าจะเลือกเอา ม้วนๆสวยๆงามๆม้วนๆนะ อ๋อม้วนๆงามๆเลยจ้ะ ผักกูดผักกูดญี่ปุ่นจ้ะมาเด้อมาเก็บผักกูดอยู่ญี่ปุ่นนำกันจ้า เขียวเขียวดีเลยจ้ะ นางหาเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาแบบว่าอันใดท่านได้ ท่านได้เกิดมันเกิดก่อนมันก็ เป็นใบหมดละ อุ้ยแต่ละต้นเนาะพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ยเพิ่นอยาก เพิ่นอยากพ่นขึ้นมาแต่ว่ามันคาใบ ใบไม้ ขึ้นบ่ได้จ้ะแต่ละต้นเนาะอะ นี่ก็สิงามจังซี่ล่ะจ้ะ ของงามๆก็สิอยู่ข้างล่างเนาะ ก็หาหาเอาอันเป็นใบแล้วก็คือเขาเกิดก่อน เกิดขึ้นมาก่อนหมู่เนาะ ก็เลย ยาว มอน งามบักคักเลยจ้ะงามบักคักเลย พ่นใบขึ้นมาแล้วสวย นี่ โอ้ยฟังนี่ไหม สุดยอดเลยจ้ะ ไวคักมาจอบดูซุมื้อซุมื้อกะ มันก็ไวโพดไวโพดเนาะ จนมันแก่หมดจ้ะ เนี่ย อันหัวก็ขึ้น ก็เลือกหาเอาจ้ะ เลือกหาเอา ไวแห้งไวแห้งว่าแต่ว่า ว่าแต่บ่ทันได้ วงยอด ที่ไหนได้ โอ้ยเขาบ่ฟ้าวมาเก็บกันจั่งซี้ล่ะจ้ะเขาก็เป็นใบนี้จากก่อน ก็ต้องเก็บเกือบทุกมื้อ แห้งฮ้อนนี่แห้ง เป็นใบไวจ้ะ อืม กูดๆแบบเนี้ย หักเอาคักๆเลยพี่น้องจ้า มา มา มาเก็บนำกันจ้า อื้อหือ อ่อนดีมากเลยจ้ะ อ่อนแฮง เราให้เบิ่งใกล้ๆ กูดๆแบบเนี้ย ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้สิเอาให้มันเต็มคักๆเลยจ้ะ โอ้ นัดเก็บมากอะเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ มีแต่ผักกูดอ้อยต่อยเด้อมื้อนี้ สิเอาแบบสดๆเลยจ้ะบัดนี้ เก็บไปกิน ในไอ้ฤดูหนาวจ้ะ เอาไปต้มแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ ไม่ได้อยากเขาเอามาเฮ็ดกินจ้ะโอ้ยเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง แล้วก็มีหมอง มื้อนี้เก็บผักกูด ผักกูดคักๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ เต็มตะกร้าเลยจ้ะ หืม งามแฮง เอาไปเฮ็ดหยังกินดีจ้ะ หอมหอม อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนมาพ้อป่าผักกูดนำกันนี่จ้ะ สิได้มีหมู่เก็บ แล้วก็สิมี สิได้มีหมู่คุย เก็บผู้เดียวก็บ่ม่วนเลยจ้ะ บ่มีแนวใส่แล้ว ผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะจังเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนกับผักกูด เดี๋ยวไปถนอมอาหารกันจ้า บ๊ายบาย มื้อนี้ได้เต็มตะกร้าเลยจ้าผักกูด มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมาเข้าป่าผักกูดนำนัดจังจ้ามื้อนี้ เก็บสนั่นวัน พื้นเลยจ้ะ ผักกูดเต็มตะกร้าหนึ่งเลยจ้ะ